สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดี
อือหือสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้คุณอยู่สตาร์สตาร์เกมทีวีแล้วอยู่เกม Minecraft นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft เป็นเท่าไหร่ทีมนะ
เย่เย่เย่
เย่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 โอเค
คราวนี้ก็แน่ใจนะครับว่าจะไม่หลุดเพราะว่าอันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วครับ
<laughs> โอ้ยไฟดับไฟดับ
อ้าวเหล็กเผาไว้หายหมด
อยู่กับผมเอง
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะทิ้งไว้นี่แหละทิ้งไว้นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ่านก่อนเอาถ่านก่อน เราต้องเป็นคนเอาถ่านเออเข้าใจป่ะ
อ๋อโอเคครับ
<laughs>
โอ้แตก
อืม ฮะ
pickaxe แตกครับ
อ๋อนึกว่าไอ้นั่นแตก <laughs>
<laughs> เงือบ กันเลยทีเดียว
แตกแล้วเหนียวด้วยนะ
ย้อยๆด้วย
โอ้โห นี่ทำบ่อยไหมนะไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่แล้วมันติดเลยแล้วโอ้ โอเค โอเค กูทานกูทานอู้ เกือบตาย
เรามีทองอยู่สิบหกก้อน
ผมมีทองอยู่แปดก้อน เอ้ยปาปาปากลับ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  ตอนนี้ต้องการอาหารนะ
อ้าวอ้าวอ้าวเด้งอ้าวอ้าวอ้าวแหลกแหลกแหลก
อ้าวอ้าว
วาร์ปได้
อ้าวชิบหายอะ เดี๋ยว
วางบล็อกขึ้นไปครับ ต๊อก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 
เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ก่อนเอาถ่านก่อน
ต๊อกต๊อกต๊อก
เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูเขาจะบอกว่าผมไม่ใช่เป็นคนไม่เอาถ่านไง นะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราต้องเอาถ่านนะฮะเราต้องเป็นคนที่เอาถ่าน ขึ้นด้วยไม้ดีกว่าไม้ประหยัดสุดแล้ว
หินประหยัดกว่า เพราะเราขุดหินลง
อ๋อใช่ว่ะ แหม โอเคกลับบ้านกันเถอะต้องการอาหารหน่อยนะ ตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้ววะ
สิบโมงแปด
อ๋อสิบโมงแปดใช่ไหม ไม่ใช่ กี่โมงในเกมไม่ใช่
เอาละ
อ๋อเดี๋ยวขึ้นไปกันนะ
เอากลับบ้านไงวะ
ทางนี้โอ้ยฝนตกด้วยฝนตกด้วยวะ
เอาลง เอาลง
โอ้ย
ลงแล้ว อ้าว
ลองเดินเดินมาดูอะเดี๋ยวก็เจอเองอะ
ลง เฮ้ย ขึ้นทางไหนวะ เฮ้ย
ลองลองเดินเดินมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอทางขึ้นอะ
เฮ้ย ลองเดินเดินมา
ให้ไปรับใช่ไหมเราเราจะตายแล้วเนี่ย อาหงอาหารไม่มี
ไปขึ้นมารับก่อนก็ได้นะ
ฮะลงไปรับไม่ใช่ขึ้นมารับ
ขึ้นมารับ เออนั่นแหละ
ทางนี้เนี่ยข้างหลัง
ไหน วะ
ทางนี้เนี่ย
ไหนวะ
นี่เห็นชื่อไหมเนี่ย
ไหน
ทางนี้
โอเค เจอแล้ว
โอเคมาทางนี้ตามมา จำไม่ได้แหม
ไหนวะ
ตรงนี้ข้างหลังบ้า
<laughs>
<laughs> ขึ้นมาเร็วๆเร็วๆโอเค ตอนนี้อุ้ยตายเกือบตาย
โอ้ฝนตกด้วยฝนตก
ฝนตก
ตามลงอ่ะตอนลงอ่ะมองเห็นชื่อตามได้แต่ตอนขึ้นน่ะอือหือ
เสียงเพลงสภาพอากาศ เนี่ยฝนตก ทำไมผมทำไมเราไม่ได้ยินเสียงฝนตกวะ
แซ่
หรือว่าเราต้องปรับให้สุดเลยวะ
เอาแล้วทางขึ้นต่อไปจากตอนนี้ทำไง
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย โอ้โหฝนตกนี่แบบสวยงามมากเลยฮะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ทำไมโอ้โห
เมื่อกี้เพิ่งเห็นผมผมปรับช้างตั้ง สามสิบสอง ผมปรับสิบหกก็พอแล้ว
เอาก็ที่เล่นเมื่อวานไม่ใช่เหรอ
<laughs> โอเคขอนอนบ้านแกนะบ้านเราพังแล้ว
เอาใครให้ลาก creeper ไปล่ะ
เซิร์ฟมันแหลกไง เข้าใจวะ
เออแล้วตอนนี้ก็กำลังขึ้นไม่ได้เพราะบันไดมันไม่ดี
บันไดไม่
โทษโทษอีกแล้วโทษอีกแล้ว
โทษโทษทุกอย่างเลยว่า เอ้ยตายกูตาย นอนฮะมานอนก่อน
เฮ้ยอย่าขโมยเตียงนะเฮ้ย
ไม่ขโมยหรอกนะผมก็มีเตียงเหมือนกัน งอวิ
ใครทำให้
ฮะ
ใครทำให้
ไม่รู้อะใครก็ไม่รู้ทำให้
อืมคนหล่อเนอะนิสัยดีด้วย
หล่อเหี้ยอะไรนะแม่งเอ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเร็วๆรีบมานอน
ศักศักศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี <laughs> โดน
เป็นอะไรอะ
โดนซอมบี้ตีตาย
โอ้โห ใครไม่รู้เนาะโคตรอ่อนเลยอะ
เออได้ข่าวว่าชื่อ STLRT THE GLME อะไรนี่แหละ
อ๋อใครใครไม่รู้ที่ชื่อสตาร์ทเนาะ เออโคตรอ่อนเลยแม่ง
แต่ผมไม่ได้สตาร์ทผม stop
สตาร์ท นอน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  ทำไมเน็ตไม่วิ่งวะ
อ่ะโอเคอ้าวเน็ตผมเหลือขีดเดียวเน็ตพี่สามขีดแหละ
โอ้โหลื่นปื๊ด ตอนนี้ลื่นปื๊ดนะลื่นปื๊ดต้องการอาหาร
โอ้โห กระตุกปื๊ดโอ้โห
<laughs> กระตุกปื๊ดโอเคต้องการอาหารมากเลย อือหือหลอดอาหารเหลือขีดเดียวนี่ โอเค
แสดงว่าใกล้จะ
ใกล้จะบรรลุแล้ว
บรรลุนิติภาวะ
อุ้ย <laughs> อาหาร อาหาร
โอเคเรามีอาหารแล้วโอ้โหอิ่มท้องเลยอือหือ
อิ่มเหรอเรายังไม่อิ่มเหรอเราขออาหารหน่อยสิ
อยู่ในเตาอะอันเดียวอะเรามีแค่นี้แหละเอ้ยเจอวิทย์เราจะไปฆ่ามันเพราะเรามีดาบ diamond ทุย
ดาบไดมอนด์บ้านพี่ยังไม่เห็นเพชรสักอันเลย
เออก็บอกว่ามันเจอสองอันแต่ของในตัวมันหายหมดเลยอะ
โอ้ยเล็กเล็ก อืม <laughs>
เพราะเซิร์ฟมันช่างดีเกินอะสงสัย คนสร้าง วี พี เอส สงสัยมันจะ
โกงไงใจร้ายเออคนใจร้ายแหม
ใจร้ายหน่อย
ตึ๊ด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 ตายโอ้โหตีกู <laughs> เดี๋ยวก็ฆ่ากันตายเองฆ่าหมูดีไหมหรือว่าจะลากหมู
เอาโอ้แหลกแล้วโอ้ยขอลดช้างแป๊บนึงโอ้โหสิบหกช้างลดสักเจ็ดช้างก็พอแล้ว โอ้ความลื่นที่สมจริงมันมาแล้ว
โอ้ โอ้สิบหกช้างนะมันก็ปกติอะนะสำหรับเรานะสามสิบสองช้างก็ปกติแต่ว่าเราไม่ชอบสามสิบสองช้าง
ทำไมไม่เปิดอ่ะ
อ่ะ ให้เราเปิดอย่างนั้นนะ อือหือยิ่งใหญ่อลังการ
ปกติปกติ
เราคิดว่า เราเอาสิบหกช้างที่ดีที่สุดแล้ว <laughs> เอาง่ายๆนะสิบหกช้างกับสามสิบสองช้างมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
อืมคอมพอคอมพี่ได้สามสิบสองช้างแสดงว่าหกสิบสี่บิต
ใช่แล้ว
แต่คอมผมก็หกสิบสี่บิตแต่ไม่เปิดมันโคตรอลังการงานสร้าง
อลังการงานสร้างไงไอ้นี่สเปคไม่ถึงไง เปิดครั้งเดียวนี่แบบคอมค้าง
อืมเปิดครั้งเดียวเอเข้า Minecraft ไม่ได้เลย
<laughs>
จริงๆต้องโหลด Java ใหม่เลย
โอ้เป็นอะไรที่แบบเยี่ยมมากอ่ะเดี๋ยวจะ เลี้ยงไก่ในบ้านเลยกันนะ ฟิว
ฮะ
ไก่ไม่เกิด
โอ้ไม่โอ้โอ้โอ้
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้ยลื่นลื่นลื่น
เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านที่โดน creeper บึ้มปะไปกับพี่ปะ
เฮ้ยไม่ต้องไปหรอกพอดีเราตั้งเสาไว้สูงๆเรามองเห็นเราก็รู้แล้ว
ไม่เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูไง
เออป่ะป่ะป่ะ
เผื่ออาจจะซ่อมได้หน่อย หรือเปล่า
เออใช่บ้านบ้านพี่ฟูผู้สาห์แบบตั้งใจสร้างโดน creeper ระเบิด
<laughs> มันเข้ามาในเซิร์ฟนี่มันต้องด่าด่าพี่แน่เลย
โอ้ ไอ้เหี้ยตกแค่นี้วิ่งไม่ข้ามกูบ้าเลย
รู้ว่า
ก็พอดีนั่นน่ะมองโอ้โหยืนตรงนี้ก็เห็นเลยครับ
ยับ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็น นี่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  หันหลังก่อนหันหลังก่อนหันหลังเดินให้เอาตกน้ำ
หลัง แทงแทงแทง
แต่เดิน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 เอาตกถ้ำแล้วกูตกถ้ำ
แทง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  หันหน้าครับโอ้โหเจอความอืมข้าวที่สวยงามครับข้าวสวยงามมากข้าวที่สมจริงครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อน ข้าวที่แบบอืมอร่อยเลยนะฮะ
เออครับแต่พอมองไปที่บ้านแล้วไม่สมกับเป็นข้าวเลยครับ
เอาอะไรวะ มองไปที่บ้านไม่สมกับเป็นข้าวโอเค โอเคกูเข้าใจแล้วฮะ
<laughs> ไม่รู้ครับ
นี่ <laughs> โอ้อย่างน้อยก็นะพังไปครึ่งหนึ่งนะอย่างน้อยก็เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ข้าวที่สมจริง เอาไว้กินได้หลายมื้อ ไม่ครับน่าจะเอาแบบมีเครื่องหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่หุงเสร็จแล้วก็กินเพิ่มหลอดอาหารสักแปดหลอด
หุงให้สุก เออ จะได้อร่อยหน่อยเนาะใช่ป่ะ
นี่รู้ไหมครับทำไมผมต้องสร้างเสาสูงๆครับ
มันจะได้มองเห็นจากที่ไกลไง
ก็พอดีว่าวันนั้นบ้านผมโดนระเบิด ตอนนั้นผมยังไม่ได้ซ่อมนะครับเสร็จแล้วผมว่าจะมาหาโดของในกล่องครับเดินหานู่นน่ะไปถึงฝั่งนู้นเสร็จแล้วหาทางกลับบ้านไม่เจอทั้งสองหลังเลยครับ ผมก็เลย เออ งั้นฆ่าตัวตายดีกว่า เสร็จแล้วตอนนั้นยังไม่มีของเพชรครับ มีแต่อ่าเหล็กครับ มีอยู่ประมาณสิบกว่าๆก็หายไป แต่พอกลับมาได้ก็มาถึงตรงนี้ก็สร้างไว้ เสร็จแล้วก็หาบ้านหลังนู้นไม่เจอครับ
<laughs>
ก็เดินอ้อมอีกครับ ก็เจอครับ ก็เลยสร้างเสาไว้สองเสา
โอเค
แล้วถามว่าตกแล้วไปปักท็อตแล้วตกลงมาไม่เป็นไรเหรอ อ่าพอดีว่าไม่เป็นไรหรอกครับ
มีน้ำ
แค่ตาย
<laughs> ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรแค่ตายนี่นะ อ้าวอ้าวหลุดหรือเปล่า หลุดไหม test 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 test
อะไรใครหลุด ใครหลุด test test
โอเคโอเคไม่หลุดไม่หลุดโอเค
อืมโอ้แต่ตัวพี่วับได้ว่ะ
พี่พี่ก็เห็นน้องวับได้เหมือนกัน
<laughs> โอ้โห ตอนนี้เน็ตสองขีดเท่ากันแล้วครับอื้อหือสูสีกันมาก
อืมเป็นสูสีมากฮะใครจะแซงครับจังหวะนี้
โอ้โห ตอนนี้ผมเหลือหนึ่งขีดแล้วครับอื้อหือื
อ มผมแซงครับอ้าวทำไมผมเห็นเท่าสองขีดเท่ากันนะ
เน็ตแต่เออสองขีดเท่ากันแล้ว เมื่อกี้มันลดไปหนึ่ง เปิดเห็นคาตาเลย
<laughs> อันนี้แล้วมันจะเกิดไหมเนี่ยไอไอโปกสองอันอย่างเงี้ยดูดูดูดิ มันจะเกิดให้
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุบออกอันหนึ่งนะ
จบ ไม่ยาก
โอเคไม่ยาก โอเค เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าเราฆ่า creeper ไปกี่ตัวแล้ววะ
สามสี่ห้าแล้วมั้ง
ขอดินปืนหน่อยดิ
เฮ้ย เอามาให้เราเถอะเดี๋ยวเราคราฟเอง เรื่องเนี้ยเราถนัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องนี้เราก็ถนัดเหมือนกันไว้ใจผมหมอคอป
มีกี่ มีกี่ มีกี่
มีสองอันเอง
เออ มีสองอันเหมือนกัน ขาดอีกหนึ่งอันว่ะ
ขาดอีกหนึ่งอันว่ะ ตีนายได้ไหมเนี่ยตีให้ นายดรอป
มาดิ สู้ไหม
ไม่ <laughs> ไม่สู้โอ้โหวัวมึงนี่แบบนะ ให้มันผสมพันธุ์กันต่อดีกว่าปุ๊บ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 
อะไรมาดิดดิดดิด
อ๋อวัวเยอะชิบหายเลย เนี่ยวัวเรามาดูมาดูฟาร์มวัวเราหน่อยดิตรงนี้ตรงนี้
เออมีสี่ตัวเห็นแล้ว
นั่นแหละ
มีการตั้งมีมีการตั้งดินไว้ด้วยนะ
ฟาร์มแกะเราด้วยฟาร์ม
สองสอง
ฟาร์มแกะเราด้วยฟาร์มแกะเราด้วยเดี๋ยวเราพาไปดูฟาร์มแกะ
โอ้ ทำไมคุณวาร์ปได้ครับ อืมเท่มาก
<laughs> ผมก็เห็นคุณ warp ได้ทุกอย่างแม่ง warp ได้แม้แต่แกะ
เออ แกะแบบตีแกะไม่เข้าอ่ะ แต่เมื่อวานอ่ะ
เออตีแกะไม่เข้า
เออสำหรับบ้านนี้ต้องเล่นประมาณสักสองสามทุ่มอ่ะจะลื่นๆเลย ไม่มีแหลก
อืมแค่จะเอาของนี่แบบไม่ได้เลย
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เอาเลย
เพราะปิดร้าน
โอ้ โอ้โอ้แหลก โอเค
โอ้โห วับได้ก็ไม่บอกใช้ Ender Pearl เหรอ ได้มาจากไหนเนี่ย
ใช่
โอ้โห
ใช่
พูด Ender Pearl แล้วนึกออกว่าพี่คอปเตอร์โดน Enderman ฆ่าตาย
ตอนไหนวะ เมื่อวานเหรอ
วันนี้แหละ
ตอนไหนวะ
ตอนนี้ผมไปกินข้าวอ่ะ
<laughs> นี่ ฟาร์มแกะเป็นไงแกะเยอะไหมล่ะ
โอ้โหทำไมวาร์ปได้วะแม่งวิ่งโคตรไวเลย
บอกเลย โอเค เป็นไงฟาร์มแกะเรา
สบายมากเรื่องอย่างนี้
<laughs> แกะหวัดดีแกะน้อย
ไปเป็นแกะซะ
โอ้โห โอ้โห เกือบเป็นแกะเลย ผม เอ้ย ดู ดูนะเว้ย เดี๋ยวผมจะไปเป็นแกะดำให้ดู นี่ครับ แกะดำ แกะดำ
แกะดำต้องโดนตี
แกะดำแกะ
ตี
แกะ แกะดำโดนตีกลายเป็นแกะแดงเว้ย วิธีเปลี่ยนสีของแกะง่ายๆ วิธี วิธีเปลี่ยนสีแกะง่ายๆ
เฮ้ย มีมีสีไหมมีสีไหมมีสีไหม
ไม่มีอ่ะ ต้องไปหาดอกไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นกันนะ
ได้แล้วเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้ว
โง่ ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้น เอา
<laughs> เดี๋ยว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 เอาไงฮะเอาไงเอาไง
อืม ดาบเหล็กนี่แบบ โชคดีที่เลือดยังเต็ม เต็มอยู่ ตัดไม้
ทำลายป่า
สงสัยตอนนี้ผมคงต้องอาศัยอยู่กับไอ้น้องคนนี้แล้วฮะ น้องอะไรนะ จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว เฟเออ เฟ
เฟน
เฟน เออ เฟน ชื่อซะเป็นเพื่อนเลย <laughs> เออ ตัดไม้ โอ้ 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 เน็ตแหลก โอ้โห ขีดเด็ดหนึ่งฮะ
โอ้โหตอนนี้สตาร์ทเกมทีวีตกไปเป็นอันดับสองแล้วครับอืม
<laughs> อันนี้บอกเลย บอกเลยอันนี้ ความ ความแหลก
อืมมาอีกแล้วหนึ่งเครื่อง
สงสัยสงสัยน้องแม่งโหลดฮอนอยู่ฮะ
มาอีกแล้วหนึ่งเครื่องครับ สิบเอ็ดแล้วครับอือหือเยี่ยมมากอือหืออือหือ
อืม
โอ้โห วาร์ปกันได้ครับอือหือเท่มาก
เทพมาก เทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด
เออส่วนอันนี้เป็นโคโลของรัสเซียนะครับ
<laughs>
อยู่ไกลมาก
อ๋อ ใกล้ๆ ไม่ไกลหรอกนะ แค่ของรัสเซีย
อ
แต่อย่างน้อยก็อยู่
ืม
เอ่อ อันนี้นะ ทวีปเอเชียนะฮะ แต่แค่อยู่ เอ่อ คนละทิศเฉยๆนะฮะ แหม
อืมก็ เลยเป็นวาร์ปได้นะครับ
ใครเน็ตดีก็นะ ไม่แหลกหรอกนะฮะ
แต่เมื่อเมื่อวานน่ะเน็ตผมเต็มขีดแบบคนแบบเดินแบบไม่มีการวาร์ปอะแบบเดินโคตรช้าเลยแต่พอมาวันนี้ปุ๊บจึกกึกกึกกึก
เอนเดอร์โพ ยังกะเอนเดอร์โพ
เราจะทำหมวกหนังแจกกันครับ
ไม่ต้องทำก็ได้
หนังเราเยอะหนังเราเยอะ
อ๋อ ไม่เป็นไร เรา เราไม่ชอบหมวกอะ เราชอบรองเท้ามากกว่า ปกติเราก็ใส่แค่ชุดกางเกงแล้วก็รองเท้าหมวกเราไม่ใส่อะ มันจะได้เห็นหน้าเราเข้าใจไหม
โอ้อยากโดนดับเหล็กอีกสักรอบ
โอ้ ดาบเหล็ก
โอ
โอ้ย
้
เจ็บ นอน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  นอนนอน
เอานอนนอนไม่ติด
โอเค โอเค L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 eague of Legends ชื่อโคตรเมก
จีกูดเกม
Good Game ด้วยนะ
อืมถ้าเราฆ่าพี่เขาตายเราจะมีรางวัลให้ไดมอนด์หนึ่งนะครับ โอ้โห
แปดเท่ากับเท่ากับดีอะนะ
อืมใช่ เป็นเป็นที่เท่มาก หลับแป๊บ
เดี๋ยวนะ
กลางวันอยู่ก็จะหลับ
เนื่องจากมันมีอะไรไม่รู้ <laughs> มีอะไรไม่รู้แม่งผุดมา อ๋อ ยังจะหลับอีก
เงา
อืม ใครวะเนี่ย ต้องการอาหารนะตอนนี้ ไม่ไหวจริงๆ
ว่าแต่กี่อัดไปกี่นาทีแล้ว
ตอนนี้ผมใช้ action อยู่อะผมรู้วิธี เอ้ย ผมรู้นาทีอยู่ อัดไปกี่นาทีวะ สิบหกนาทีแล้วฮะ
อ่า
โอเค อย่างน้อยก็มีอาหาร
พักคลิปไว้ก่อนได้ไหม
ทำไมฮะ อ่า ก็ได้ก็ได้ โอเค งั้นเจอกัน เจอกันอีก อีกแป๊บนึงเนี่ย โอเค มาต่อเลย นะฮะ นะฮะ
โอ้ยวาร์ปได้โอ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 ้
วาร์ปได้
โอ้ตอนนี้เน็ต STLRT THE GLME เป็นสามขีดแล้วครับอืม
โอ้โห สามขีด อืม เป็นอะไรที่แบบ นะฮะ เป็นตำนานเลย ตำนานนี่แบบละเอียด
โอ้พอเข้ามาตรงนี้แล้วอืมรู้สึกความลื่นที่สมจริงครับ
ความลื่นที่สมจริง โอเค นะ เอาสีขาวก่อน เอาสีขาวไปย้อมไว้นี่เว้ย สี สีเทาอ่อนนะ ว่าจะเอา
เอองั้นนี่สีแดงแกะแดงผสมแกะเหลืองเป็นแกะส้มโอเคไหม
จริงอ่ะเคยทำแล้วเหรอ
เคยแล้ว
เดี๋ยวลองทำด้วยหน่อย ขอลองทำหน่อยดิ ขอเปิดงานหน่อยดิ เรายังไม่เคยทำอ่ะ
อ่ะเอาไปสีเหลืองสีแดงอ่ะ
สีเหลือง
สีเหลือง เอาสีฟ้าด้วยไหม
ไม่เอา
สีฟ้านี่อุปกรณ์ของแพงนะ
สีแดง ทำไมอ่ะ สีฟ้านี่มันทำ อ๋อ ดูแล สีฟ้าทำมาจากลาพิส
ลาพีส
โอเค ทิ้งแม่งเลย ไอ้ ไอ้สีน้ำตาลเนี่ย ไอ้สีเทาเนี่ย เราไม่ชอบฮะ เดี๋ยวไปย้อมก่อน ย้อมสีไอ้แกะก่อน ย้อมสีแกะ โอเค กระโดด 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 กระโดด
โอ้โหแหลกแหลกความแหลกที่สมจริงมาอีกแล้วโอ้
ผมแบบที่สมจริง โอเค สีแล้วนะ
โอ้
สีเหลือง
สีเหลืองกับสีแดงผสมกัน
สีเหลือง ผสมกับสีแดง เอ้า ก็เป็นสีแดง
<laughs>
คุณหลอกดาว
ไม่ หมายถึงสีเหลืองผสมพันธุ์กับสีแดง
อ๋อ เอา redstone แทนได้ไหมไอ้หนู ไม่ได้ไม่ได้ไอ้รู้แล้วรู้แล้วนี่ไงสีเหลือง แล้วก็เอาขอขอไอ้นี่ดิขอไอ้ข้าวสาลีหน่อยอันนึง
เอาเดี๋ยวกดสีเหลืองให้
เร็วอ่ะกดสีเหลืองกดสีเหลืองยัง
เอ้ย
เอ้ยสีเหลืองไอ้สีเหลือง
เอ้ย เอ้ยนี่สีเหลือง <laughs> เอาสีเหลืองแล้ว
สีเหลืองแล้วใช่ไหมสีแดง
อืม
อ่า อ่า เกิดการไอ้นี่กันฮะ
นี่ไงสีส้มมาแล้ว
featuring ฟิตโอ้โหสีส้ม เป็นแบบเป็นพันธุ์ที่หายากมากนะฮะคนคนแกะสีส้มนะฮะ รู้สึกว่าจะไม่มีในโลกนี้เลยนะฮะ <laughs> หรือเปล่าหายากไหมหายากไหมสีส้ม อุ้ยสีแดงไอ้สัตว์
ไม่รู้อ่ะ อ้าว
ขึ้นไม่ได้แล้วเอาชิบหายเออ จุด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 อ้าวขังอย่างนี้เลย
ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้น
<laughs> ทำอย่างนี้เลยบ่
ไม่ต้องขึ้น
ทำอย่างนี้เลยบ่ ฮะ อุ้ยอุ้ย ลงไปเจ้าแกะเออ เล่นงี้เลยบ่
ไอ้จออีกแค่มา ไก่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 
เออ อะไรไก่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอเลือดโอเลือด
โอ้เลือด โอ้ เลือด <laughs> โอ้เลือด เซ็งเป็ดเลย ต้องการอาหารตอนนี้ไม่มีอะไรแดกฮะ อ้าว
โอ้โหอาหารเต็มตัวเลยครับตอนนี้
อือหือโอเคมีอาหารละ
เฮ้ยมาแบ่งกันหน่อยดิ
<laughs> โอเคนะ โอเค ถึงเวลายังถึงเวลาพอสมสมควรยังพอเหมาะยัง
ยัง
โอเค งั้นอัดต่อ <laughs> โอเค มา ผมว่าผมน่าจะ
ไก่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 
ทำ ไก่บ้านพี่ โอเค แล้วก็ทำอะไรวะจะทำอะไรวะเมื่อกี้
รู้รู้รู้จักวิธีเปลี่ยนชื่อแบบไม่ต้องใช้ Anvil ไหมครับ
ไม่รู้อะฮะ ไม่รู้อะฮะเอาเงียบ ไม่รู้เหรอ โอเค ถึงเวลาสมควรยัง อืม ถ้าถึงแล้วบอกด้วย ถ้าถึงเวลาสมควรแล้วบอกด้วยอ้าว เดิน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 ดาเอาเงียบไปเลยเอา เอฟ เค โอเคโอเคเข้าใจแล้วโอเคงั้นถึงเวลาสมควรแล้ว
โอเคโอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเค เกือบจะถึงเวลาสมควร <laughs> ก็จะถึงโอ้โห ก็จะถึงเวลาสมควรแล้วนะเนี่ย
<laughs>
โอเคถึงเวลาสมควรยัง โหขีดเน็ตทั้งสาม
ยัง
ขีดเน็ตสี่นี่เป็นตำนานเลย
โอ้โหสามแล้วโอ้โห
เอาเราสามแล้วเราสามเราเราสามแล้วนายสองแล้ว
ดีใจครับ อ้าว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 หาเรื่อง
หาเรื่องกับบ้านพี่ เอ้ยเดี๋ยวเรามันนอนกันอย่างนี้ดีกว่า
วิธีเปลี่ยนชื่อแบบไม่ใช้แฮนด์วิลนะครับก็คือเอาถังตอนแรกมันจะชื่อถังไปตักน้ำมันจะเขียนว่าถังน้ำตักลาวามันจะเขียนว่าถังลาวาโอเคไหมครับ
<laughs> มุกใครวะมุกใครเล่นเนี่ยเคยใครเคยเล่นวะแล้วมันเหมือนมุกใครวะ
<laughs>
เหมือน
มุกผมครับ
มุกคุณ
ผมเคยเล่น
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเค
<laughs> วิธีเปลี่ยนชื่อ
<laughs> วิธีเปลี่ยนชื่อง่ายๆ โอ้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเกิดแล้วว่ะ เกิดแล้วว่ะ ฟักทองเกิดแล้วว่ะ ถึงเวลาสมควรแล้วหรือเปล่า
เออถ้าจะ
ถึงยัง
เออต้องไปปิดคลิปที่เตียงนะถ้าดูแล้วอ่ะ
ใช่
ไปเหมือนพี่ฟิวไงต้องปิดคลิปที่เตียง
ปิดปิดคลิปที่เตียงไงวะ
ไปยืนปิดคลิปที่เตียงไง
อ๋อโอเคโอเคเอาขึ้นไม่ได้เตียงกูโต๊ะตัดตัดตัด
<laughs>
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้ที่นี้นะโอเคครับโอ้ยทุยโอเค What the